สวัสดีครับ ผมนาย Sittinon Yimyam นิสิตชั้นปีที่ สี่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้จะมานำเสนอโครงงานวิศวกรรมไฟฟ้าเรื่อง ท่อนำคลื่นไมโครเวฟที่บรรจุด้วยวัสดุพรุนและการประยุกต์ใช้งานครับ ที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้นะครับ โดยเบื้องต้นผมต้องการศึกษาวัสดุไดอิเล็กทริกที่มีรูพรุนว่ามันจะมีการส่งผลต่อค่าคงที่ไดอิเล็กทริกอย่างไร รวมถึงเมื่อเรานำเจ้าวัสดุไดอิเล็กทริกที่มีรูพรุนชนิดนี้นะครับ ไปใส่ในท่อนำคลื่นอย่างเช่น microstrip line ค่า แซด ศูนย์ ของ microstrip line หรือว่าค่าความจุไฟฟ้าของ microstrip line จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรนะครับ โดย โดยสมมติฐานที่ตั้งขึ้นเบื้องต้นนะครับ เมื่อเราเพิ่มรูพรุนให้กับวัสดุไดอิเล็กทริก คุณสมบัติของมันจะมีค่า หรือว่ามีคุณสมบัติใกล้เคียงกับอากาศมากขึ้นนะครับ เพราะว่ารูพรุนที่เกิดขึ้นเป็นอากาศใช่ไหมครับ เมื่อเราทำให้มันทำตัวให้มันเหมือนอากาศมากขึ้นเท่าไหร่ คุณสมบัติของมันก็จะเหมือนอากาศมากขึ้นเท่านั้น อันนี้คือสมมุติฐานที่ตั้งขึ้นนะครับ ครับก็ในการวิเคราะห์วัสดุที่มีรูพรุนนะครับ เราจะใช้การวิเคราะห์ผ่านวิธีการ Finite Element Method และวิธีการ Homogenization นะครับ และเมื่อเราใช้ สอง วิธีการนี้วิเคราะห์แล้ว เราจะจำลองรูปแบบขึ้นในโปรแกรม MATLAB ผ่านทางแอปพลิเคชัน พี ดี อี ทู นะครับ และเขียนโค้ดขึ้นผ่านทางโปรแกรม MATLAB เพื่อทำการวิเคราะห์นะครับ ครับก็วัตถุประสงค์ของโครงงานนี้นะครับ ข้อ หนึ่ง เราต้องการศึกษาผลของรูพรุนที่เกิดขึ้นในวัสดุไดอิเล็กทริกนะครับ ข้อ สอง เราต้องการคำนวณหาค่าความสัมพันธ์ของค่าความต้านทาน ลักษณะเฉพาะของ microstrip line กับความพรุนของวัสดุไดอิเล็กทริกนะครับ ข้อ สาม เราต้องการศึกษาความถูกต้องของกระบวนการ homogenization เมื่อนำมาใช้กับวัสดุไดอิเล็กทริกที่มีรูพรุน ขอบเขตของโครงงานนี้นะครับ การทดลองทั้งหมดเป็นการทดลองทางทฤษฎีทั้งสิ้นนะครับ และเป็นการจำลองผ่านโปรแกรม MATLAB นะครับ ไม่มีการทดลองผ่านอุปกรณ์จริงๆนะครับ ผลลัพธ์ที่คาดหวังจากโครงงานนี้นะครับ ข้อ หนึ่ง โปรแกรมที่เขียนขึ้นใช้วิเคราะห์วัสดุที่มีรูพรุนได้ และมีความถูกต้องเมื่อเทียบกับค่าจริงนะครับ ข้อ สอง ได้กราฟความสัมพันธ์ของความต้านทานลักษณะเฉพาะ แซด ศูนย์ และความพรุนของวัสดุไดอิเล็กทริกนะครับ เรานิยามว่าเป็น porosity นะครับ ข้อ สาม มีผลทางทฤษฎีในการใช้วิธีการ homogenization ว่ามีความถูกหรือผิดอย่างไรนะครับ วิธีการแรกนะครับ วิธีการ Finite Element Method ในการหาค่าความจุไฟฟ้าหรือว่าค่าคงที่ไดอิเล็กทริกของวัสดุที่มีรูพรุนนะครับ เราไม่มีสูตรตายตัวนะครับ เราเลยจึงเราจึงต้องใช้วิธีการ Finite Element Method ในการคำนวณหาค่าเหล่านั้นนะครับ โดยเบื้องต้นนะครับ วิธีการ Finite Element Method เป็นการมองวัสดุที่มีขนาดใหญ่ ประกอบจากวัสดุเล็กๆ โดยรูปนี้เป็นรูปตัดขวางของ Microstrip Line นะครับ ซึ่งจะสังเกตเห็นว่า Microstrip Line นี้ประกอบจะด้วยสามเหลี่ยมเล็กๆ มาต่อกันนะครับ เป็น Microstrip Line ซึ่งใน Finite Element Method เรียกส่วนย่อยๆนี้ว่า Mesh นะครับ ใน Mesh จะมี shape function ที่กำหนดค่าต่างๆ อยู่ ซึ่งในที่นี้ก็คือค่า voltage นั่นเอง มีความสัมพันธ์ตามสมการที่เห็นนะครับ อันนี้เมื่อแก้สมการจากความสัมพันธ์เมื่อกี้ได้แล้ว เราจะได้ค่าคงที่ต่างๆ ที่ขึ้นกับพิกัด x y เป็นดังนี้นะครับ ซึ่งการแก้สมการก็จะใช้ Cramer Rule ทั่วไปครับ อันนี้เป็นสมการในการหาค่าความจุไฟฟ้าของตัวเก็บประจุนะครับ ค่า C จะเท่ากับ สอง คูณพลังงานสะสมในตัวเก็บประจุหารด้วย input voltage กำลังสองนะครับ พลังงานที่สะสมในตัวเก็บประจุสามารถเขียนอยู่ในรูปอินทิกรัลได้ดังนี้นะครับ และสนามไฟฟ้า E สามารถเขียนอยู่ในรูปลบ divergence V ได้ ซึ่ง V ที่ใช้เป็น V ที่ถูกวิเคราะห์ในในวิธีการของ finite element ครับ สามารถจำแนกเป็นสมการได้ดังนี้ครับ ในการหาพลังงานที่สะสมโดยการวิเคราะห์แบบ finite element เราสามารถเปลี่ยนจากการ integral เป็นการ summation ของพลังงานใน element เล็กๆ ได้นะครับ ซึ่ง element เล็กๆ ของเราก็คือสามเหลี่ยมย่อยๆ นั่นเอง ถ้าเรานำพลังงานของสามเหลี่ยมย่อยๆ ทุกตัวมารวมกัน เราก็จะได้พลังงานสะสมของตัวเก็บประจุตัวใหญ่ครับ ซึ่งสมการก็เป็นดังนี้ครับ สิ่งที่คำนวณออกมาได้จากวิธีการที่กล่าวมาข้างต้นเป็นค่า capacitance ทั้งนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเราหากถ้าหากเราต้องการคำนวณหาค่า แซด ศูนย์ ของ Shield Microstrip Line หรือว่าค่าอื่นๆนะครับ เราต้องแปลงรูปมันให้อยู่ในรูปค่า capacitance ครับ ซึ่งเราได้สร้างโมเดลขึ้นมา สอง โมเดล คือโมเดลของ Shield Microstrip Line ที่ไม่มี Dielectric และมี Dielectric เรา realize สมการ แซด ศูนย์ ออกมาได้ดังรูปครับ การ homogenization ในวัสดุ dielectric ที่มีรูพรุนนะครับ ขั้นตอนของมันก็คือการมองวัสดุ dielectric ที่มีรูพรุนเป็นวัสดุเนื้อเดียว โดยค่าที่ส่งผ่านมาคือค่า epsilon effective นั่นเองครับ Porosity หรือว่าความพรุนในวัสดุไดอิเล็กทริกถูกกำหนดเป็นสมการดังนี้นะครับ อันนี้เป็นโค้ดที่ใช้คำนวณหาค่าความจุไฟฟ้าของวัสดุไดอิเล็กทริกที่มีรูพรุนนะครับ ครับก็อันนี้เป็นผลจากการทดลองนะครับ อันนี้เป็นกราฟระหว่าง epsilon r ของวัสดุไดอิเล็กทริกที่มีรูพรุนครับ กับความพรุนหรือว่า porosity นั่นเอง จะสังเกตเห็นว่าเป็นกราฟเส้นตรงนะครับ ซึ่งกลุ่มตัวอย่างที่เราเก็บมามี เจ็ด กลุ่มนะครับ อันนี้เป็นผลลัพธ์จากการ test โปรแกรม เอฟ อี เอ็ม ที่เราเขียนขึ้นนะครับ หรือว่า Finite Element Method ที่เขียนร่วมกับ MATLAB นะครับ สังเกตเห็นว่าทั้งรูปทางซ้ายมือเป็นรูปของสาย coaxial นะครับ ที่ประกอบไปด้วย dielectric สองชนิด ที่มีค่า epsilon r เท่ากับ เก้า และก็เท่ากับ หนึ่ง นะครับ ค่าทางทฤษฎีจะคำนวณออกมาได้ค่า capacitance ออกมาได้ สี่จุดศูนย์หนึ่งสามหนึ่ง คูณ สิบกำลังลบสิบ ฟารัดนะครับ ต่อเมตร ค่าที่เราคำนวณจากโปรแกรมที่เขียนขึ้นนะครับ คำนวณค่า capacitance ออกมาได้ สี่จุดศูนย์หนึ่ง คูณ สิบกำลังลบสิบ ฟารัดต่อเมตรครับ ส่วนนี้เป็นผลลัพธ์จากการใช้โปรแกรม เอฟ อี เอ็ม ที่เขียนกับ MATLAB วิเคราะห์วัสดุ dielectric ที่มีรูพรุนนะครับ สามารถคำนวณหาค่าความจุไฟฟ้าออกมาได้ อันนี้เป็นการใช้โปรแกรม พี ดี อี ทู จำลองการ homogenization ขึ้นมาของวัสดุ dielectric ที่มีรูพรุนนะครับ สังเกตเห็นว่ารูปทางซ้ายเป็นรูปวัสดุของสาย coaxial ที่มีวัสดุ dielectric ที่มีรูพรุน สามารถคำนวณหาค่า capacitance ออกมาได้ หกจุดห้าสามศูนย์ห้า คูณ สิบกำลังลบสิบ ถ้าเราทำการ homogenization เราจะได้รูปทางขวามือ ซึ่งเป็นวัสดุ dielectric เนื้อเดียว สอง อันประกอบกันดังนี้ครับ ส่วนนี้เป็นการคำนวณ porosity ของเจ้าวัสดุ dielectric ที่มีรูพรุนนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเจ้าวงกลมเล็กๆนี่มีรัศมี ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมตร สามารถคำนวณเป็นพื้นที่ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด ตารางเมตรนะครับ ส่วนมันมีทั้งหมด ยี่สิบ ลูกนะครับ เราก็เอา ยี่สิบ คูณเข้าไป จะได้พื้นที่เป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้าเจ็ด ครับ ส่วน area ของ dielectric ทั้งหมด สีแดงนะครับ มีค่า หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดแปด เมื่อเราทำเป็นสัดส่วนเราได้ ศูนย์จุดหนึ่งสาม เมื่อเปลี่ยนเป็น porosity เราจะได้ สิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ก็จากกราฟแรกนะครับที่เราหาไว้ เมื่อเราได้ค่า porosity เป็น สิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะได้ค่า epsilon effective เป็นประมาณ เจ็ดจุดสาม ครับ จากการ homogenization นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าวัสดุที่เป็นรูพรุนจะแทนด้วยวัสดุเนื้อเดียวที่มีค่า epsilon เจ็ดจุดสาม นะครับ และเมื่อทำการคำนวณออกมาผ่านทางโปรแกรม Finite Element นะครับ เราจะได้ค่า C หกจุด สี่เก้า คูณ สิบกำลังลบสิบ ฟารัดต่อเมตร ซึ่งเมื่อเทียบกับการคำนวณแบบที่มีรูพรุนอยู่นะครับ เราจะได้ หกจุดห้าสาม คูณ สิบกำลังลบสิบ ซึ่งสองค่านี้เป็นค่าที่ใกล้เคียงมากครับ เป็นการยืนยันว่าวิธีการ homogenization เป็นวิธีการที่มีความถูกต้องและแม่นยำครับ ครับ จากกราฟเป็นกราฟความสัมพันธ์ระหว่าง แซด ศูนย์ กับ porosity นะครับ แซด ศูนย์ นี่เป็นของ microstrip line นะครับ จะสังเกตเห็นว่ากราฟมีลักษณะเป็นคล้ายๆกราฟ exponential นะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ซึ่งถ้าเราพิจารณาความสัมพันธ์จากสมการนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าค่า แซด ศูนย์ จะแปรผกผันกับค่า C ซึ่งเมื่อเกิดรูพรุนในวัสดุ dielectric ตาม common sense นะครับ ค่า C ก็จะลดลงเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับ ซึ่งกราฟนี้ก็สอดคล้องกับ common sense และสอดคล้องกับสมการครับ ครับก็บทสรุปของโครงงานนี้นะครับ ข้อ หนึ่ง ค่าคงที่ของวัสดุ dielectric จะแปรผกผันกับความพรุนของวัสดุ dielectric นั้นนะครับ ข้อ สอง ค่าความต้านทานลักษณะเฉพาะหรือค่า แซด ศูนย์ ของ microstrip line ที่มี dielectric แบบมีรูพรุนบรรจุอยู่ จะเพิ่มขึ้นตามความพรุนของวัสดุ dielectric นั้นนะครับ ข้อ สาม การประยุกต์ใช้วิธีการ homogenization พบว่าค่าที่ได้จากการจำลองด้วย MATLAB สอดคล้องกับค่าทางทฤษฎีครับ และช่วยเพิ่มความสะดวกในการหาค่าความจุไฟฟ้าของวัสดุ dielectric ที่มีรูพรุนอีกด้วยครับ ครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ